สำหรับคนที่ตอนนี้นะมีลูกกำลังอยู่อนุบาลหรืออยู่ประถมนะ ก็ปูพื้นฐานเขาให้ดีนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องไหนๆที่เราจะอยากจะสอนเขารู้สึกว่าเป็นสิ่งที่ถูกต้องเขาจะฟังเราทุกๆอย่างนะฮะตอนอนุบาลกับตอนประถมนะ เราสอนเขาไปเถอะค่ะเขาจะฟังเราแต่พอเวลาเข้า เข้ามัธยมเข้าสู่วัยรุ่นแล้วมัธยมต้นเนี่ย เราก็พูดให้น้อยๆฟังเขาให้เยอะๆเพราะตรงส่วนนี้เขาจะเริ่มเปลี่ยนไปจนเราตกใจค่ะอย่างตัวเองก็งงเหมือนกันพอเวลาลูกเปลี่ยนไปทั้งๆที่เราปูพื้นมาอย่างดีแต่เขาก็เปลี่ยนไป งั้นมันเป็นอะไรที่เป็นช่วงวัยรุ่นถ้าเมื่อไหร่ที่เราเข้าใจเราก็จะได้เราจะได้ลูกเรากลับคืนมาได้อย่างรวดเร็วนะคะ อย่างคนอื่นบางทีกว่าจะได้ลูกกลับคืนมาอาจจะเป็นยี่สิบอัพแต่ถ้าเราดูแลลูกเราดีๆเนี่ยบางทีอายุไม่เท่าไหร่ สิบแปด สิบเก้าก็กลับเข้าสู่ภาวะปกติได้แล้วนะคะอันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญว่าเราได้ปูพื้นฐานเป็นอย่างดีหรือไม่นะคะอันนี้เป็นเรื่องที่สำคัญมากๆนะคะ ก็อยากให้ผู้ปกครองได้เข้าใจตรงนี้แล้วอย่างหนึ่งวัยรุ่นจะมีปัญหาอีกอย่างหนึ่งก็คือการคบเพื่อนนะคะถ้าในกรณีที่เขากำลังอยู่กับเราแล้วก็เขาไม่ค่อยสนใจพ่อแม่ละเขาจะเริ่มเขาจะเริ่มไปคบเพื่อน พอไปคบเพื่อนเนี่ยมันเป็นอะไรที่เป็นปกติของวัยของเขาเพราะว่าเขาต้องการเป็นจุดเด่นเขาต้องการเป็นที่ยอมรับ ยิ่งถ้าเกิดว่าพ่อแม่พูดแล้วก็ไม่ค่อยเข้าใจเขาเขาจะยิ่งถอยห่างออกไปเพราะว่ามันเป็นเป็นอะไรที่ไม่ไม่เป็นที่ยอมรับแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่พ่อแม่สามารถที่จะคุยกับเขาแล้วยอมรับในความเป็นไปของเขาเขาก็จะไม่ไปไหนแล้วมีอะไรเขาก็จะปรึกษาเราอะนะคะแต่ถ้าในกรณีที่เขาไปมีเพื่อนแล้วเรากลัวกังวลว่าเพื่อนที่ลูกอะไปคบอะจะดีหรือไม่ดีเงี้ยเราก็ไม่ต้องไปเซ้าซี้ถามว่าเพื่อนเป็นยังไงเป็นอะไรไม่ต้องค่ะเราก็ในลักษณะก็ว่าเป็นไงบ้างก็คุยแล้วก็ให้เขาคุยให้เราฟังอะแต่อย่าไปเซ้าซี้ไปถามเขาอันนี้เขาจะรู้สึกรำคาญเหมือนเราไม่ไว้ใจเขาว่าเขาเราเขาอาจจะไปคบใครหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็ต้องแบบ เอ่อ คุยเรื่องอื่นๆแล้วเดี๋ยวเขาจะเล่าให้เราฟังเองว่าเพื่อนก็เป็นอย่างนู้นอย่างนี้แล้วสิ่งนึงที่สำคัญ ที่ผู้ปกครองไม่ควรที่จะทำคือการวิพากษ์วิจารณ์เพื่อนของเขาห้ามวิพากษ์วิจารณ์เพื่อนของเขาโดยเด็ดขาดถ้าเมื่อไหร่ที่เราวิพากษ์วิจารณ์เพื่อนของเขามันเหมือนเป็นการที่ไม่ให้เกียรติเขา ก็เหมือนกับว่าตัวเขาเองเนี่ยไม่สามารถที่จะไปคบกับเพื่อน เพื่อนที่ดีได้ อันนี้เป็นเป็นความรู้สึกของเขาอะนะคะงั้นเราอย่าเราอย่าไปว่าเพื่อนของเขาการว่าเพื่อนของเขาก็เหมือนการว่าเขาอะแหละเขามีความรู้สึกอย่างนั้นนะคะแล้วยิ่งว่าเพื่อนเขาก็ยิ่งต่อต้าน ยิ่งถ้าเราบอกว่าเพื่อนเขาไม่ดีเขาก็ยิ่งต่อต้านต่อต้านต่อต้านแล้วหลังจากนั้นเขาจะไม่เล่าอะไรเราฟังเลยแล้วเราจะไม่รู้อะไรเกี่ยวกับลูกเลยนะคะแล้วเราก็จะไม่รู้เลยว่าลูกไปทำอะไรข้างนอกอีกนะคะงั้นต้องใจเย็นๆนิดนึงนะคะเราต้องฟังเขาแล้วก็เราก็พูดแบบเรื่องทั่วๆไปเป็นไงบ้างคะกับลูกอะไรเงี้ยมีอะไรจะเล่าให้ฟังไหมอะไรประมาณนี้ค่ะอย่าไปบอกว่าเอ้ยพบเพื่อนเพื่อนเป็นยังไงนู่นนี่นั่นมันเป็นเป็นการเซ้าซี้เขาไม่อยากเล่าแล้วต่อไปเขาก็จะหนีห่างเราไปออกไปเรื่อยๆและผู้ปกครองก็จะไม่ได้อะไรเลยจากจากเด็กๆนะคะแล้วพอเวลาลูกก็มาปรึกษาเรื่องอะไรเนี่ยรับฟังเขาเยอะๆนะคะรับฟังเขาแล้วก็ให้เขาเล่าด้วยตัวของเขาเองเล่าไปเรื่อยๆแล้วเราก็ฟังเขาไปแล้วดูว่าเขาแก้ปัญหายังไงถ้าเขาแก้ได้อย่างถูกต้องแล้วผู้ปกครองก็ ไม่ไม่ต้องไปพูดอะไรไปเสนอแนะอะไรเขานะคะเพราะเดี๋ยวเดี๋ยววันหลังเขาก็มีความรู้สึกว่าเหมือนเขาแบบว่ารู้สึกว่าเขาไม่โตยังต้องสอนอีกแล้วอะไรเงี้ยแต่ถ้าเราเห็นว่าเขามีการแบบแก้ปัญหาได้อย่างถูกต้องแล้วเนี่ยเราก็ก็ชื่นชมเขาแต่ไม่ต้องไปเสนอแนะอะไรเพิ่มเติมแต่ถ้าดู มีความรู้สึกว่าอยากจะเสนอแนะตรงนี้มันมันมีอะไรผิดพลาดก็ต้องบอกเขาว่า ขอพ่อหรือว่าขอแม่เสนอแนะนิดนึงนะคะต้องขออนุญาตเขาอย่าไปพูดไปก่อนเพราะเขาจะไม่ฟังเราแต่ถ้าเขาอนุญาตเขาจะฟังเราในในทุกกรณีนะคะ นั้นอยากจะฝากผู้ปกครองว่าเรื่องนี้สำคัญมากๆถ้าเกิดเราไม่อยากจะให้ลูกที่เป็นวัยรุ่นเนี่ย ผลักออกไปจากชีวิตของเรา เราต้องดูแลเขาดีๆแล้วก็เข้าใจเขามากๆฟังเขาเยอะๆนะคะ แล้วก็ชื่นชมในสิ่งที่ควรที่จะชื่นชมแล้วอย่าวิพากษ์วิจารณ์อย่าดุด่าอย่าเปรียบเทียบเพราะสิ่งเหล่านี้เนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญมันเป็นเป็นอะไรที่อ่อนไหวมากๆช่วงเด็กวัยรุ่นนี่เป็นช่วงที่อ่อนไหวมากๆนะคะอ่อนไหวในคำพูดแม้กระทั่งว่าเราเคยพูดคำพูดนี้ในสมัยที่เขายังเล็กเนี่ย ผลปรากฏว่าเขาก็ มันเหมือนกับว่าเขารับไม่ได้ เราก็ยังงงอยู่ว่าเอ๊ะทำไมอยู่ดีๆเราเคยพูดแบบนี้แล้วทำไมพูดปัจจุบันพูดไม่ได้แล้วอะไรเงี้ยอันนี้เป็นเป็นส่วนของวัยของเขานะคะต้องเข้าใจแล้วมันเกิดกับทุกคนค่ะผู้ปกครองไม่ต้องตกใจเกิดกับทุกคนที่เป็นวัยรุ่นทั้งสิ้นเกิดหมดค่ะเพียงแต่ว่าเป็นมากหรือเป็นน้อยขึ้นอยู่พื้นฐานที่เราสอนมาตั้งแต่เด็กๆอย่างที่บอกนะคะงั้นอยากฝากผู้ปกครองว่าส่วนนี้เป็นสิ่งที่สำคัญมากๆยิ่งถ้าเกิดว่าลูกมามาปรึกษาเรามันเป็นอะไรที่ควรที่จะยินดีมากๆแสดงว่าเขาไว้ใจเราอย่างมากงั้นเราอย่าให้ปล่อยให้โอกาสตรงนี้มันสูญเสียไปนะคะถ้าเราทำโดยวิธีการที่ไม่ถูกต้องเนี่ยมันมีโอกาสที่จะเขาจะไม่กลับมาปรึกษาเราอีกแล้วนะคะงั้นต้องระวังนะคะงั้นสิ่งที่ระวังได้ดีที่สุดก็คือการฟังเยอะๆแล้วก็พูดน้อยๆมันจะมีโอกาสผิดได้น้อยแล้วเราจะได้รับรู้ว่าลูกเราเป็นยังไงแล้วไม่ต้องห่วงอะค่ะเขาจะเอาความรู้หรือทุกสิ่งทุกอย่างที่เราเคยแนะนำเขามาตั้งแต่สมัยเด็กๆตั้งแต่อนุบาลประถมเนี่ยเอามาใช้ในมัธยมในการแก้ปัญหานะคะ เพื่อนๆเอ่อเพื่อนๆก็ลองสังเกตดูก็ได้ค่ะถ้าเกิดมีลูกวัยนี้ก็ลองแอบสังเกตดูก็ได้ค่ะว่าพอเวลาเกิดปัญหาเนี่ย พอเวลาเขาเล่าให้เราฟังอะ มันใช่ความคิดที่เราเคยสอนเขามันสมัยเด็กๆหรือไม่ นะคะแต่ว่าพอเราไปได้ยินดังนั้นแล้วก็อย่าอย่าไปบอกว่าเออนี่แม่เคยสอนพ่อเคยสอนไม่ได้นะคะห้ามเลยเพราะว่าตัวเขาเองจะไม่เกิดความภาคภูมิใจ ก็ปล่อยให้เขาภาคภูมิใจไปเถอะค่ะว่าเขาได้คิดเองเขาคิดได้ดีแล้วค่ะอะไรได้ดีแล้วนะอันนี้เป็นเรื่องที่สำคัญที่อยากจะฝากบอกจริงๆอะนะคะเผื่อจะได้แบบ จะได้ลูกวัยรุ่นที่แบบว่าไม่ได้ออกไปจากบ้านแล้วเราก็คุยกันได้ทุกเรื่องอันนี้เป็นเรื่องที่สำคัญมากเราต้องอยู่เขาในฐานะเป็นเพื่อนกันนะคะเป็นเพื่อนกับลูกอะนะไม่ต้องมาเป็นแบบผู้ปกครองกับลูกอะไรเงี้ยมันจะถูกการห่างออกไปทันทีนะคะก็คือเราเป็นเพื่อนลูกลูกอยากจะทำอะไรเนี่ยถ้าเราสามารถที่จะไปร่วมกิจกรรมของเขาได้ก็ไปเถอะค่ะเพื่อจะได้ไปดูสิ่งแวดล้อมของลูกได้ว่า มันโอเคหรือไม่นะคะ คือการการกระทำเนี่ยการแอบสังเกตเนี่ยเป็นสิ่งที่มันตัวบ่งบอกได้เลยนะ ว่าลูกเราจะไปในทางทิศทางไหนนะแต่ถ้าเราใช้วิธีการถามเขาเขาไม่อยากจะบอกเขาไม่อยากจะตอบแล้ววิธีการดุด่าเราจะไม่ได้อะไรจากลูกเลยงั้นสิ่งหนึ่งที่สำคัญก็คือเราต้องสังเกตด้วยตัวเอง อะไรที่เป็นเป็นกิจกรรมที่เขาสอนเอ้ยที่เขาเชิญเราให้เราไปร่วมด้วยอะไรเงี้ยไปเถอะค่ะถ้าเกิดมีเวลาเราจะได้เห็นว่าลูกเราเป็นยังไงนะคะแล้วจะได้ไปรู้จักทำความรู้จักกับเพื่อนๆของเขาด้วยนะ แล้วเราก็เป็นหน่วยเขาเรียกว่าหน่วย support นะเป็นการแบบดูแลรอบนอกพอเวลามันมี เขาจะไปไหนอะไรยังไงเราสามารถ support ได้ให้ชวนเพื่อนๆเข้ามาที่บ้านมาสังสรรค์กันเล็กน้อยแล้วก็ทำกับคงกับข้าวให้อย่างเงี้ยแล้วก็แอบฟังได้ว่าเขาคุยอะไรกันเป็นไปทางที่ดีเห็นไหมคะว่าเราจะรู้หมดเลยงั้นเราเป็นหน่วยที่ support ได้ดีที่สุดดีกว่าเขาไปที่อื่นโดยที่เราไม่รู้อะไรเลยนะคะหรือเขาจะไปบ้านเพื่อนก็อนุญาตก็ได้ค่ะ เราก็ไปทำความรู้จักกับผู้ปกครองก็ได้ถ้ามีโอกาส ถ้าเป็นเพื่อนที่แบบรู้จักกันนะนะเราก็สามารถพูดคุยกันได้ว่าเป็นยังไงเนี่ย นะอันนี้คือเราจะต้องดูอย่างห่างๆแบบห่วงๆนะคะ อย่าเข้าไปบุ่มบ่ามไปพูดไปคุยไปอะไรทำเหมือนตอนเด็กๆที่เขาอยู่ประถมไม่ได้แล้วนะคะวัยรุ่นนี่เป็นเรื่องที่ เป็นหัวเรี่ยวหัวต่อมากๆนะเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆเพราะมันมีเกิดกรณีที่มีปัญหาเยอะแยะมากมายอันนี้อยากฝาก